เจ้าเคยรู้สึกหรือไม่ ว่าบางครั้ง ชีวิตก็ดูเหมือนจะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ ในยามที่คับขัน ก็มีทางออกปรากฏขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ในทางกลับกัน บางครั้ง คนที่ไม่ดีก็ค่อยๆหายไปจากชีวิตของเจ้า เหมือนมีบางสิ่งคอยปัดเป่าออกไป จงอย่าคิดว่า นั่นเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ ตถาคตจะบอกแก่เจ้าว่า โลกนี้เปรียบเสมือนกระจกเงาบานใหญ่ มันจะสะท้อนภาพที่ตรงกับสิ่งที่อยู่ในใจของเจ้าเอง เมื่อในใจของเจ้าเต็มไปด้วยความเมตตา ความปรารถนาดี โลกภายนอกก็จะเริ่มสะท้อนความดีงามนั้นกลับมาให้เจ้าได้เห็น นี่คือกฎแห่งกรรมที่เที่ยงตรง สิ่งที่เหมือนกัน ย่อมดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน การที่เจ้าได้พบกัลยาณมิตร คนที่มาชี้ทางสว่างให้ในความมืด นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะกระแสบุญของเจ้าเอง ได้ส่งคลื่นแห่งความดีงามออกไป และดึงดูดคนที่มีคลื่นเดียวกัน ให้เข้ามาพบเจอ